ในสังคมพระมันมีในลักษณะแบบ ถ้าในความคิดของผมนะ มันมีอยู่หลายประเภทนะมันไม่ได้มีประเภทเดียวนะ คือคุณต้องการคนแบบไหนเข้ามา ทำให้คุณรู้ว่าคนนี้เก่งหรือไม่เก่งนะ คุณต้องการคนแบบไหนในดวงใจของคุณนะ วันนี้มันมีหลายประเภทคือบางคนประวัติดีทุกอย่างดีแต่เวลาซื้อนี่แม่งแบบ5 คนก็มี นึกออกปะแต่พวกคนที่มันมีความรู้ความสามารถจริงๆอ่ะบางทีอ่ะ รายละเอียดมันอาจจะไม่เยอะหรอกแต่เวลาชกเนี่ยมันชกแบบ สองคำรู้เรื่องกันอ่ะแล้วก็ชกเดี่ยวๆอ่ะมันไม่ได้ต้องมีคนมาลุมกันอ่ะอย่างนั้นน่ะนึกออกปะ มันมีหลายประเภทนะนึกออกปะแต่ถ้าเกิดจะเอาประวัติรายละเอียดแล้วก็ มันก็เป็นได้อ่ะแต่เวลาซื้อขาย ต้องให้มันเจ๋งด้วยอ่ะเจ๋งอย่างที่เขาเก่งเขาเป็นอ่ะนึกออกมา บางคนโอ้โหกว่าจะลำมวยกันขึ้นมาเสร็จนี่มันนะมันชกกันไปโอ้โห มันยากเย็นเหลือเกินอ่ะนะอันนั้นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับ